สวัสดีครับท่านผู้ชม ที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้ในช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเองแต่งเองจ้า ผมขอมาพูดถึงการเมืองเล็กๆน้อยๆหน่อยนะครับในๆผมก็ไม่ได้สนับสนุนใครนะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัว ใครเห็นด้วยใครเห็นต่างสามารถคอมเมนต์กันได้อย่างสร้างสรรค์ และก็ขอกันเล็กๆน้อยๆได้ก็จะขอตรงนี้เลยครับว่า ผู้ที่เห็นต่างนั้นกรุณาใช้คำพูดที่สุภาพนิดนึง โอเคครับว่าวิดีโอเนี่ย ตั้งเป็นไม่เหมาะสำหรับเด็ก แต่คำพูดของคนจัดรายการ ก็ต้องพูดให้มันสุภาพ เพราะเด็กมันมานั่งดูอยู่ครับ คนพูดนี่ก็อายุ 44 แล้วครับ ไม่ใช่เด็กแล้ว แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าคนดูเนี่ยถ้าไม่บรรลุนิติภาวะถึงขนาดนั่งด่าคนที่ไม่รู้จักกันได้เนี่ย แสดงว่าคุณเนี่ยต้องไปหาหมออย่างเร่งด่วนนะครับ สักครู่นะครับ ก็คือว่าอย่างนี้ครับ ผมอยากจะขอมาพูดอะไรเกี่ยวกับการเมืองช่วงนี้หน่อยดีกว่านะ เพราะว่าถ้าไม่พูดเลยเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะยังไงยังไงอยู่เนาะ คือผมไม่ได้สนับสนุนพรรคการเมืองใดนะครับอย่าเข้าใจอะไรผมไม่ผิด ผมมิได้สนับสนุนพรรคการเมืองใด และไม่ได้สนับสนุน การประท้วงในครั้งนี้โดยตรง หรือโดยอ้อมอะไรยังไงนะครับต้องบอกกันก่อน สาเหตุที่ผมไม่ได้สนับสนุนตรงนี้เพราะอะไร ผมไม่ได้สนับสนุนพรรคการเมืองเพราะผมมองเห็นว่า พรรคการเมืองเนี่ยมันไปหน้าแล้วครับ ไปหน้ายังไงมาคุยกันตรงนี้นิดนึง นะครับในระหว่างนี้ ผมขออนุญาตจัดการตัวเองตอนเช้านี้หน่อยนึงเพราะว่า ต้องกินข้าวกินยาครับ แล้วมาคุยกันก่อน
พอดีเลยผมอยู่ข้าวอยู่พอดี
อันนี้ผมถือว่าเป็นคำเตือนได้ไหมครับ
อ๋อ
ผมอยากจะขอเตือน พรรคประชาชนหน่อย คุณจำได้ไหมครับตอนที่คุณยังเป็นพรรคก้าวไกลอยู่ คุณ เป็นพรรคก้าวไกลแล้วตอนนั้น คุณก็ชนะการเลือกตั้งในปี 2565 ใช่ไหม หรือไงวะ เดี๋ยว น่าจะปี 2565 นะที่คุณชนะการเลือกตั้งอ่ะ ทีนี้พอคุณชนะการเลือกตั้งแล้ว คุณมีปัญหา
เรื่องไม่เอาแล้ว ไว้ขายกันหนักดีด้วย
ตั้งไว้ก่อนครับ
ใส่ไว้ในตะกร้า
คุณมีปัญหาเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เพราะอะไรก็รู้ๆกันอยู่เนาะพรรคประชาชนปัจจุบัน หรือพรรคก้าวไกลในอดีต ทีนี้ คุณก็ถูกถีบไปเป็นฝ่ายค้านจากพรรคเพื่อไทย เขาไม่เห็นหัวคุณเลยเขาไม่เอาคุณเลย อันนี้ผมไม่ได้พูดเพื่อจะเสี้ยมให้ใครทะเลาะกันหรือตีกันนะครับแต่อยากให้คนที่มีสติช่วยคิดนิดนึง เมื่อพรรคเพื่อไทยเขาถีบคุณไปเป็นฝ่ายค้าน คุณก็ทำหน้าที่ฝ่ายค้านไป ปัญหาที่ตามหลังมาตอนนี้คืออะไรครับ
เรื่องสามเคย เรื่องผู้หญิงสายอะไรลูก สาม
ปัญหาที่ตามหลังมาตอนนี้คืออะไรครับ
ปัญหาที่ตามมาคือไอ้สามเคย
พรรคเพื่อไทย กำลังเดือดร้อน ต้องการให้คุณ เข้ามาช่วยเหลืออะไรหรือเปล่า ผมไม่รู้ แต่พรรคเพื่อไทยกำลังเอาประเทศไทยเป็นตัวประกัน ประมาณว่าถ้าหากว่าคุณช่วยเหลือประเทศไทย ด้วยกันกับเรา เราก็จะไปกันต่อได้อะไรประมาณนั้น คือใช้คำพูดว่าไงดีอะ ตอนนี้มีคนบางคนบอกว่าประเทศกำลังจะฟื้น เราต้องมาร่วมด้วยช่วยกันเพื่อพัฒนาประเทศอะไรประมาณนั้น แล้วก็อยู่ให้ครบเทอมถึงปี 2570 คุณอรรถชัยอนันตเมฆก็ยังพูดถึงเรื่องนี้เลยครับ ว่า พรรคประชาชนควรมาร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาลแล้วก็ทำผลงานแข่งกันเพื่อให้ประชาชนเลือก ว่าจะเอาใคร ในฐานะผมไม่เลือกใครนะครับผมมองอย่างนี้ว่า ทำยังไงล่ะครับให้คนเสื้อแดงเขาเลือกพรรคประชาชนน่ะ แข่งผลงานกันให้ตายเขาก็ไม่เลือกอยู่ดีอ่ะ แล้วจะมาเป็นรัฐบาลร่วมกันไปทำไมครับ พอเป็นรัฐบาลร่วมกันแล้วมันก็ทำงานกันไม่ได้อยู่แล้ว หรือมีบางคนบอกว่าให้ยุบสภาไปเลย ก็ดีครับยุบสภาแล้วไงต่อก็เลือกตั้ง พรรคเพื่อไทยจะได้แพ้ไงครับ ถ้าพรรคเพื่อไทยไม่แพ้นะครับรอบนี้คงเป็นไปได้ยาก แล้วที่เคยพูดว่าคะแนนเสียง10 กว่าล้านเนี่ย ตอนนี้มันก็น่าจะหายไปบ้างนะครับในหลายเหตุผลหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคลิปเสียงที่ทำให้นายกหลุดออกจากตำแหน่ง หรือจะเป็นเรื่องราวของอะไรอ่ะ เงินดิจิตอลนี้ก็น่าจะทำให้หลุดได้นะ คนที่กำลังพูดอยู่ตอนนี้ถือบัตรประชารัฐอยู่ แล้วก็รับเงินหมื่นมาเรียบร้อยแล้วในเดือนกันยายนปีที่แล้วก็1 ปีได้แล้วมั้งครับ แต่อะไรครับแต่คนที่ไปลงทะเบียนแอปทางรัฐทั้งหลายทั้งแหล่ คุณยังไม่ได้เลยแม้แต่บาทเดียวคุณก็นิ่งเงียบไม่ยอมโวยวาย คนที่เขาไม่มีสมาร์ทโฟนไม่มีบัตรประชารัฐ มีแค่บัตรประชาชนเขาก็รอรับเงินหมื่นก็ยังไม่ได้ อันนี้หมายความว่าไงครับ หมายความว่าถ้ารอบหน้ายังมีคนจะเลือกพรรคการเมืองที่ชื่อว่าพรรคเพื่อไทยอีก ก็คิดเอาเองนะครับว่าจะเลือกไปทำไมในเมื่อเงินหมื่นแจกไม่ได้ แล้วก็ไม่มีใครไปขัดแข้งขัดขาด้วยเรื่องนี้ ไม่มีใครไปบอกว่าอย่าแจกห้ามแจกไม่มี ทุกคนแนะนำให้แจกเป็นเงินสดกันทั้งนั้น แล้วกลุ่มที่ได้เงินสดมีอยู่3กลุ่มคือใครบ้างผู้พิการ ผู้ถือบัตรประชารัฐ และผู้สูงอายุ ที่เหลือยังไม่ได้ตังค์ แล้วได้ข่าวว่าเดือนใหม่นี้เขาจะแจกเงิน800ให้กับคนที่เกิดก่อนปี 2508 ซึ่งผมมองว่าสุดท้ายน่าจะไม่ได้แจก เพราะเมื่อรัฐบาลไม่อยู่ต่อโครงการมันก็เป็นได้แค่ความฝันที่ยังไม่มีวันเกิดขึ้น ตรงนี้ผมมาพูดนี่หมายความว่าไงครับ ผมก็อยากจะพูดให้คนที่ยังเชียร์พรรคเพื่อไทยได้ฟังด้วยว่าผมเองผมไม่ได้เชียร์ใครนะ เพราะฉะนั้นการที่ผมไม่เชียร์ใครนี้มันก็เป็นสิทธิ์ของผมใช่ไหมครับ ผมไม่เชียร์ก็แสดงว่าผมเนี่ย มีโอกาสวิจารณ์ได้เต็มที่โดยไม่ต้องมาเป็นห่วงว่า ถ้าผม ไม่ได้เชียร์พรรคการเมืองใดเนี่ย ผมจะต้องมาเดือดร้อนจากใครสักคนที่ต้องมานั่งด่าผม ผิดกันกับคนที่เชียร์พรรคส้มพรรคแดงเนี่ย หรือพรรคน้ำเงินด้วยก็ได้
ถุงมันไปไหนแล้ว
ด่าคนอื่นได้หมดยกเว้นทีมงานของตัวเอง มันด่าไม่ได้ครับ
ไปพาถุงไปไหนแล้วไม่รู้
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้ป้าลงไม่เรียน ว่าไปว่า
ที่มันด่าไม่ได้เพราะอะไรทราบไหมครับ ด่าฝ่ายตรงข้ามได้หมดแต่ด่าพวกเดียวกันเองไม่ได้ เพราะด่าพวกเดียวกันเองเขาจะหาว่าเนรคุณอยู่กันไม่ได้ก็ต้องทะเลาะกันยาวอีก แล้วท้ายที่สุดเป็นยังไงครับ ก็โดนไล่ออกจากกลุ่ม พอจะไปอยู่กลุ่มใหม่ก็ไปไม่ได้อีก ปัญหามันก็ประมาณนี้แหละครับ นี่คือเรื่องจริงๆที่มันเกิดขึ้นกับ
อย่าเลย
ประเทศไทยของเรานะครับ เพราะฉะนั้นผมออกมาทำคลิปตรงนี้ผมก็แค่จะเตือนสติให้คนที่ ยังเชียร์พรรคการเมืองได้เข้าใจว่า คุณจะเชียร์ก็เชียร์ไป แต่สิ่งที่ผมอยากจะพูดถึงคนที่เชียร์พรรคเพื่อไทยตรงๆว่า เงินหมื่นดิจิตอล วอลเล็ตยังแจกไม่ได้ ถ้าคุณยังฝันค้างว่าเขาจะเข้ามาเป็นรัฐบาลสมัยหน้าและทำงานได้ แจกเงินหมื่นก่อนครับอันดับแรก แล้วแผลเก่าที่เขาทำเอาไว้อะจนตอนนี้ไม่รู้ว่าจะรักษายังไงให้หายคือ ราคายางที่มันตกต่ำอะ มันตกต่ำเพราะใคร คุณอย่าไปโทษรัฐบาลยุคหลังๆไม่ว่าจะเป็นลุงตู่หรือใครต่อใคร ขนาดรัฐบาลยิ่งลักษณ์คุณยังไม่กล้าด่าเขาเลยอ่ะ ทั้งที่ราคายางมันก็ตกอ่ะทำไมคุณนิ่งเงียบตอนนั้นคุณไม่กล้าด่าเขาล่ะ แต่พอรัฐบาลที่ไม่ใช่เพื่อไทยมาเป็นรัฐบาลราคายางตก คุณกล้าด่าเขา ตอนนี้กลับมาเป็นเพื่อไทยเป็นรัฐบาลราคายางก็ยังตกทำไมคุณไม่ด่าเขาล่ะ ตอนนั้นยางกิโลละ200เนี่ยคนขึ้นคือทักษิณแต่คนตายคือเกษตรกร เพราะทักษิณไม่ต้องลงทุนปลูกไงครับลงทุนแค่ตั้งราคาขึ้นมาเอง พอตั้งเสร็จก็ไม่ได้อิงกับตลาดโลกไม่ได้อิงกับทั่วโลก ประเทศเพื่อนบ้านด้วย สุดท้ายพอราคายางมันตก คนที่เดือดร้อนคือใครครับเกษตรกรล้วนๆครับ นักการเมืองอย่างทักษิณไม่ได้เดือดร้อนไปด้วย เกษตรกรที่ลงทุนไปปลูกยางแทบเป็นแทบตายวันนี้น้ำตาตก ทางรอดของยางพารามันก็มีอยู่หนึ่งทาง คือต้องยอมตัดแขนออกไปหนึ่งข้างคือลดพื้นที่ในการปลูก 50% ทั้งประเทศ เหลือไว้ 50% แล้วราคายางมันก็จะขึ้น ทีนี้พอเราลดพื้นที่เสร็จทำไงต่อ ใช้ทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่ 9 นั่นคือไปปลูกพืชอย่างอื่นเข้าไปในสวนยาง เป็นการหมุนเวียนพื้นที่ จะได้ไม่ต้องปลูกอย่างเดียว แล้วก็หาของที่ มีอายุสั้น อายุกลางและอายุไกลเข้ามาปลูกด้วยจะเป็นประโยชน์แก่พื้นที่ แล้วทำไปทำมาเกษตรกรสาขาเดิมก็จะเปลี่ยนเป็นเกษตรกรที่มีรายได้ อย่างนี้แหละครับถูกต้องที่สุด
เราผ่านช่องเล็กมาที่
ซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มซักผ้าสักหน่อยโอ้โหกินข้าวแต่เช้าเลยนะ
แต่คนที่รักพรรคเพื่อไทยตอนนี้ ยังไม่คิดที่จะ
โยกไป
ต้องขออภัยนิดนึงครับพอดีผม ออกจากกล้องไปพอสมควรอ่ะ มาคุยกันต่อดีกว่าเนาะ
กินกับอะไรพี่โย
คือ
กินกับอะไร ไม่ไปอุดหนุนเรามั่งว่ากินช้อนกองอะไรนี่ นั่นแหละยังไงโทรไปสั่งก่อนก็ได้ ไข่เยี่ยวม้ากระโปงขอบอะไรมีหมด ผัดคนวัดเป็นปลาดุก
ผมอยากจะพูดถึงพรรคเพื่อไทยและพรรค ประชาชนอีกครั้งนะครับ อันนี้ ผมขออนุญาต กลับมาพูดตรงนี้เลยดีกว่าว่า ผมสงสารพรรคประชาชนครับ ถ้าคุณร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยตอนนี้นะครับ คุณก็จะเป็นได้แค่ฝ่ายที่สนับสนุนเข้าไปเรื่อยๆ โดยไม่มีโอกาสได้ทำหน้าที่เป็นผู้นำประเทศ เพราะพรรคเพื่อไทยเขาไม่เอาคุณอยู่แล้วครับ ส่วนคนที่รักพรรคเพื่อไทยนะครับ เขายังแจกเงินหมื่นไม่ได้ เมื่อเขาแจกไม่ได้หมายความว่าไง พรรคเพื่อไทยแจกเงินหมื่นไม่ได้ก็แสดงว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีความสามารถพอที่จะเป็นผู้ที่จะแก้ปัญหาของประเทศอย่างแท้จริง มีคนบอกว่าตอนนี้เศรษฐกิจกำลังจะดีขึ้นคงไม่ใช่หรอกครับ ยุบสภาตอนนี้เลือกตั้งใหม่พรรคเพื่อไทยก็แพ้
เฮ้ย
พรรคประชาชนชนะ
เฮ้ย
ก็ไม่ได้เป็นนายกอีก
เฮ้ย รู้ไปหมด
วิธีแก้ปัญหายังไม่มีครับ แต่ผมอยากให้คิดกันเอาเองว่าจะเอากันยังไง ถ้าพรรคเพื่อไทยจะได้เป็นนายก
ไอ้ยา
ในสมัยหน้า
ไอ้ยา
คงจะยากนิดหน่อยนะครับ
มึงต้องพูด
เพราะว่า
แบบ ที่เพลงว่า
ตอนนี้
คือว่าไงอ่ะใครเป็นนายกก็ได้ก็แล้วแต่ แต่ว่า จะต้องให้ผม
ให้ผมมือหนึ่ง
มือหนึ่งหรือ
เหมือนลุงตู่
อย่างเงี้ยทำได้ไหมอ่ะ
ทำได้ไหม
ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องเป็น
ทำไม่ได้ไม่ ต้องเป็น
คนรอบข้าง
พูดไม่เป็นเลยโย่งพูดไร้สาระบ้าบอคอแตก
คนรอบข้างนี่เสนอแนะดีเหลือเกิน
พูดเรื่องไม่เข้าเรื่องพี่
ถ้าเขาทำได้จริงๆเขาจะเป็นทำไมล่ะนายกเขาไม่ได้ต้องการจะจ่ายเงินโอ้นี่เขาพูดไม่รู้เรื่องเลยครับ เขาไม่ได้ต้องการจะจ่ายเงินหมื่นถ้าเขาจะจ่ายเงินหมื่นเขาจ่ายไปนานแล้ว
ก็พูดถึงใครอยากจะเป็นคนใหม่เนี่ย
เออ คนใหม่เนี่ย
มันก็ไม่ให้อยู่ดีเพราะมันให้ไม่ได้นั่น
แล้วทำไมอ่ะแล้วทำไมลุงตู่ก็ทำได้อ่ะ
เอาแจกเข้าไป
15,000ทำไมก็ทำได้
ไอ้ลุงตู่นะเขาทำได
แจกเข้าไป
้
แล้วมึงเป็นอะไรทำไม่ได้ก็มึงก็อย่าเป็น
คนใหม่เขาก็ทำไม่ได้
มึงก็อย่าไปเป็นหมดเรื่องแค่นั้นก็จบ
เอามันจะจบยังไงเนี่ยมันจบไม่ได้ดิโอ้โห
มึง แล้วมึงพูดไอ้ที่กูแนะนำให้พูดไม่พูด
ไอ้คนใหม่มันก็ไม่แจกมันจะเอาอะไรมาแจกมันไม่มีปัญญาแจก
มึง ก็มึงอย่าเป็นดิกูให้คนเป็นน่ะ
อ้าว
ให้คนที่แจกก็เป็น
มึงเข้าใจไหมที่กูพูดเนี่ยแล้วมึงก็ได้ด้วยกูก็ได้ด้วย
ไอ้คนที่ไม่แจกไม่ต้อง
มันได้ยังไงมันไม่ได้
อ้าวไอ้มึงนี่
ไปกันใหญ่แล้ว
เถียงข้างๆครู
มันไม่ได้มันไปกันใหญ่แล้วครับ
ไปไหนอ่ะ
ไปกันใหญ่แล้วมันไม่ได้แล้ว
ไม่ไปกันใหญ่หรอกไปกันเล็กนี่แหละ
โอ้โหมันจะได้ยังไงเนี่ย
ก็เนี่ยถึงบอกว่าทำไมคนอื่นก็ทำได้นะ
เออ
ลุงตู่อันเนี้ยบัตรคนจนเนี่ยใช่ไหม
ทำไมลุงตู่ทำได้ คนอื่นทำไม่ได้
คนอื่นเขาไม่ได้คิดเหมือนลุงตู่
เออ
แล้วทำไมสมอง มึง
แล้วจะเอาลุงตู่เขาก็ไม่เอากันเนี่ย คนส่วนใหญ่เขาไม่ต้องการลุงตู่หรอกมีคนส่วนน้อยเท่านั้นที่อยากได้ลุงตู่แน่ ยาวไปเรื่อยเปื่อยอีกแล้ว
ทุกวันนี้มึงมีแดกก็เนี่ยเงิน30 บาทแม่
เพราะอะไรอ่ะ
เวลา วันที่หนึ่งมึงไปเบิกแม่มึงก็
300 นี่นะ
เอ้ย 300เนี่ย
เออ300ของเงินใครอ่ะ
โอ้ย300นี่ก็ไม่รู้จะอยู่นานแค่ไหนเดี๋ยวก็หมดแล้ว
อ๋อ
มึงก็ปากดีไงแต่เอาทุกเดือน ว่าเขาอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ดีไอ้ห่าแล้ว
ว่า
เอา
ทุกเดือน300เอา
เดี๋ยว
แปลวทุกเดือน
นี่ผมยังไม่ได้พูดอะไรถึงลุงตู่ผมพูดถึงพรรคเพื่อไทยไม่เกี่ยว
เพื่อใครก็แล้วแต่
ทีนี้เขาไม่จ่าย
เป็นกลางนะว่าเป็นกลางว่าใครก็แล้วแต่คุณจะเป็นนายกเนี่ยแต่คุ้ณทำตัวอย่างเขามีให้เห็นแล้วทำไมคุณทำได้ไหมถ้าคุณไม่ทำไม่
โอ อันนั้นไม่เป็นกลางแล้ว
คุณทำไม่ได้คุณไม่ยอมมาเป็นประชาชนเขาเดือดร้อนเขา
อันนั้นเขาไม่เป็นกลางแล้วเพราะประชาชนเขาไม่เอาด้วย
โอ้
มีเงินหนึ่งไม่ใช่งูไม่เอาได้ยังไง
ใส่ไปอีกใส่หมดเลยนี่ในถุงนี้ด้วย
เออใส่หมดไปเลยเนี่ย
ประชาชนเขาไม่เอาด้วย
ไม่ให้หมาแดกแล้วก็เทให้หมาแดก
ประชาชนที่ไหนเขาจะเอาโอ้โหนี่ไปกันยาวแล้วครับเนี่ย
เอาใส่เข้าไปอีก ไม่เท
ไม่ต้องหรอก
ใส่หมดแล้วก็เดี๋ยวเทให้หมาแดก
อันเนี้ย
ไม่ต้องเอาแค่นี้ก่อน
โอ้ ไว้ทำไม
เดี๋ยวมันก็บูดอีกไว้ทำไมอ่ะ
เนี่ยไว้ทำไม
เอามันไม่บูดหรอก
เออ
กับข้าวที่ไหนมันจะบูด
โอ้
อ้าว มึงลองไว้เย็นๆนี่ไว้2 วันทำไมไม่บูด
กับข้าวที่ไหนมันจะบูดลองตั้งเอาไว้สิมันจะบูดยังไง
มึงไม่เถียงเขา
กับข้าวตั้งบนโต๊ะนี่ถ้ามันจะบูดผมให้100ดิมีแต่คนอยากได้ไม่ใช่มันจะปล่อยให้บูด
เออ อืม
ใครเห็นกับข้าวตั้งบนโต๊ะกูขอกูขอเดี๋ยวก็หมด
ไม่ทันบูด
ยังไม่ทันได้บูดอ้าวไปเรื่องอื่นซะแล้วนี่ดู ยาวแล้วลุง
ยาวก็พูดเรื่องเงินหมื่นก็พูดเรื่องเงินหมื่นไปกับข้าวซะแล้ว
ลุงพายาวไม่พอลุงยังคิดว่าตอนนี้ พรรคประชาชนนี่นะ
เออ
พักใครก็แล้วแต่
หรือว่าพรรคไหนนะ
ช่างแม่มัน
อืม
ถ้าเขาจะทำเหมือนลุงตู่เขาจะทำทำไมอ่ะ
อ้าว
เขาไม่ทำ
แล้วมึงเป็นนายกมึงทำเพื่ออะไรอ่ะ
อืม
กระเป๋าใครกระเป๋ามันสิลุง
หรือว่าความสุขของมึง
โอ
มึง้ต้อง
คนเป็นรัฐบาลเขาไม่
ประชาชนมาก่อนไอ้ห่า
ประชาชนไม่เกี่ยว
ต้องช่วยประชาชนบ้าง
ไม่
ก็ตอนนี้คนแก่ไม่ได้เงินหมื่นยังนั่งเฉยอยู่เลยไม่โวยวายสักนิด
แหละ
ก็เนี่ยเขาให้เป็นกระบอกเสียงให้เนี่ยแล้วเสือกไม่พูด
พอคนแก่ไม่รู้จักโวยวายก็พูดไม่ออกเนี่ย และไอ้คนลง แอปทางรัฐไปแล้วก็ไม่ได้สักบาทสุดยอด คิดได้ไง
เอา ใส่เข้าไปให้หมด
พอแล้ว
ข้าว
พอแล้วมั้ง
อิ่มเลย
โอ้ยนี่ก็พอแล้ว
อืม
เนี่ยเดี๋ยวลงถ่ายรูปไปด้วยนี่เดี๋ยวใส่แล้วก็เทหมาแดก
เออ
บ้าบอคอแตกอย่าขนาดนั้นลุง
เออ
ไปยาวแล้วลุงนี้
ใส่กล้องนะ
เออ กินยา
จะบอกลุงว่า อย่าไปเอาลุงตู่เป็นบรรทัดฐานว่าคนเกลียดลุงตู่กันทั้งประเทศ
มา แก่ให้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังโอ้ยแค่นี้ก่อนเถอะ นี่ก็ไม่พอแล้ว
ตัวอ่ะแล้วพอกูเอาบอกงี้
เออ
ถ้าไม่พอมึงไม่เอากูเอานะ ลุงดำบอกงี้
แก้อะไร
เนี่ย
ยาแก้อะไร
เหมือนเดิมแหละ
แม่เต็มไปหมดความดันเบาหวานอยู่ในตัวหมด
ไม่เบาหวานพอความดันยังไม่มี โอ้นี่ก็เยอะ
มันดันทุรังไง
โอ้โหยาว โอ้โหสนุกสนานจริงๆครับยาวเหลือเกินครับเนี่ย
ความดันไม่เท่าไหร่มันดันทุลัง
แนะนำอะไรไม่แนะ
หนักหนักกว่าความดันอีก
แนะนำอะไรไม่แนะแนะไม่คิดเลย แนะว่าถ้ารัฐบาลไหนไม่แจกเงินหมื่นไม่ต้องมาเป็นรัฐบาลงั้นก็ไม่ต้องมีรัฐบาลก็ได้
เออ
เพราะ
แล้วใครจะแจกอ่ะ
ลุงตู่ก็ไม่เอาแล้วลุงตู่ไปเป็นองคมนตรีแล้วแจกไงอ่ะ แล้วจะให้โอ้นี่ ประชาชนเขาบ่นว่าไงก็เพราะอย่างนี้ไงประเทศถึงไม่พัฒนารอแต่เงินแจกอย่างเดียว หาเองมั่งก็ได้โอ้เหนื่อย
หาที่ไหนอ่ะ
หาที่ไหน
มันจะหาง่าย
มึงฟังข่าวเหรอนั่นน่ะเอาระเบิดไปวาง
ๆเออ
ตู้ ATM นะ
เออ
หาเงิน
หาเงิน
ใช่
ปล้นธนาคาร
เออนั่นแหละ
โอ้โหลุง
เมื่อวาน
ปล้นร้านทอง
สอง ATM เลย
ปล้นร้านทอง
เสือกไม่ได้
โดนจับอีก
เออยัง
ได้ไม่ได้ไม่ว่าโดนจับอีก
จับไม่ได้ตอนนี้ เพิ่งเข้าออก
จับได้แล้วข่าวใหญ่ๆอย่างนี้
ข่าวเช้า เพิ่งออก
ไม่ค่อยข่าวแบบนี้ไม่ค่อยรอด
ตกลงนั่นแหละเขาบอกแล้วลุงว่าถ้ารอเงินแจกจากรัฐบาลอย่างเดียวไม่รอดหรอกเจ๊ง เพราะอะไรรู้ไหมลุง มันต้องหาเงินเองด้วยดิ เพราะรัฐบาลเองก็เหนื่อย
เงินมันพาไปเที่ยวหมด
มึงยังไปหามึงยังไม่หาเลย
ทำไมไม่หาล่ะเนี่ย
หาที่ไหนอ่ะกูเห็นนั่งอยู่เนี่ย
อ้าว แล้วที่เขาทำกันอยู่นี่ก็หาเงินของเขาแล้วไง
หาทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็นั่งคุยกันอยู่นี่ก็ได้เงินอยู่แล้วไง แต่เงินมันแค่เข้าบัญชีผมไม่ได้ไปเข้าบัญชีคนอื่น
อ๋อ
โอ้โหนะ
ไม่เป็นเลยครับ
เอาซะยาวเลยลุงก็
ถ้าเป็นไม่เป็นเลย
แม้เรื่องกำลังสนุกสนานครับยาวเลยครับทีนี้คนรอบข้างก็มานั่งคุยด้วยสนุกสนานไป ก็ต้องบอกก่อนแล้วว่ายังไงก็ไม่มีรัฐบาลไหนเขาทำอย่างที่คิด
เออ
อยากเขาแจกเงินหมื่นกับหาเงินเองอ่ะอันแรกอ่ะมันยากกว่าอันหลังอีกเพราะอะไร ถ้ามันคิดจะเข้ามาแจกเงินมันจะเอาอะไรมาแจกอ่ะ
ไม่กี่วันยุบสภาก็เลือกใหม่ต้องแจกอยู่แล้ว
แล้วบอกแล้วเลยตอนนี้นะยุบสภาเพื่อไทยก็ไม่ได้เป็นนายกต่อ
ใช่ไหม ยุบสภานี่ก็แจกเงิน
ไม่มีทางครับเพื่อไทยไม่ได้เป็นนายกต่อ
คนหัวเท่าไหร่
ยุบสภายังไงเพื่อไทยก็ไม่ได้เป็นนายก
พวกหาเสียงหัวเท่าไหร่
พรรคประชาชนเองชนะเลือกตั้งถ้ายังยุ่งกับมาตรา112ก็ไม่ได้เป็นนายกอีกสรุป
เดี๋ยวก็เลือกตั้งแล้วก็แจกด้วย
ปวดหัวต่อไปครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดรอเงินแจกรอเงินหมื่นตอนนี้รอไม่ได้ คนที่ยังไม่ได้ก็ไม่รู้จักออกมาโวยวายก็ช่วยอะไรไม่ได้เหมือนกันครับ เนี่ยพอได้คุยกับคนเขาเยอะๆมากมายทั้งใน โลกออฟไลน์และโลกออนไลน์เนี่ยรู้เลยครับ เงินหมื่นเนี่ย ที่ยังไม่ได้เนี่ยยังมีอีกหลายคนทั้งผู้สูงอายุ ทั้งผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ทั้งผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วก็ยังไม่ได้เงินหมื่น ผู้สูงอายุที่ไม่ได้เงินหมื่นเพราะเขาอ้างว่าผู้สูงอายุมีรายได้เกินโควต้าที่เขาต้องให้ แต่เขาลืมนึกไปว่าผู้สูงอายุเองก็ต้องใช้เงินเหมือนกัน ใช้มากใช้น้อยเขาก็ต้องใช้ แต่บังเอิญผู้สูงอายุก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันครับเพราะโวยวายไม่เป็น จะโวยวายผ่านใครก็ไม่ได้ ตอนนี้นิ่งเงียบกันไปหมดเงินหมื่นก็ไม่มีใครได้ ฉะนั้นสมัยหน้าการเลือกตั้ง ถ้าแค่เงินหมื่นยังแจกไม่ได้และยังหวังว่าจะกลับมาเป็นนายก ไม่ต้องหาคะแนนหรอกครับผมไม่เลือก ส่วนพรรคประชาชนเหรอครับผมก็ไม่เลือกเหมือนกันอีก สรุปคือผมเนี่ยไม่เป็นกลางครับแต่ไม่เลือกข้างใคร ผมไม่เอาใครก็จริง แต่ผมไม่ออกไปประท้วงกับใครเขาด้วยนะเพราะเสียเวลาในการประท้วง เพราะประท้วงไปคนกลุ่มเดิมก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร อ่ะมาคุยกันก็ประมาณนี้เนาะอาจจะมีอะไรข้างนอกแบบว่ามีการคุยอะไรกันบ้างเล็กๆน้อยๆพอเป็นน้ำจิ้มนะครับ เดี๋ยวผมจะได้รับประทานข้าวเช้าต่อแล้วกัน ผมมาพูดตรงนี้หมายความว่าไงครับอยากให้คนไทยได้คิดกันเอาเองว่าตอนนี้ คิดกันนะครับว่า พรรคที่แจกเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตยังไม่ได้เนี่ยจะเลือกต่อหรือไม่ ส่วนพรรคประชาชนก็คิดเอาเองนะครับว่า คราวที่แล้วถูกถีบไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ย ยังเจ็บไม่พอเหรอ อยากจะโง่ต่อไปเหรอครับ อยากจะให้แฟนคลับเขาทิ้งคุณเหรอครับ อย่างน้อยถ้าหากคุณหันไปหาอนุทินเนี่ย ผมว่าน่าจะเบากว่าพรรคเพื่อไทยนะครับ เพราะอนุทินกับพรรคประชาชนน่าจะไม่มีอะไรกันมาก แต่ถ้าคุณหันไปหาคนที่เคยทำให้คุณกลายเป็นฝ่ายค้านเนี่ย แสดงว่าคุณเนี่ย สุดยอดครับ ผมพูดได้แค่นี้แหละ อ่ะ ก็ขออนุญาตคุยกันประมาณนี้เนาะมีอะไรก็เดี๋ยว คอมเมนต์กันใต้คลิปได้นะครับไอ้ที่ผมไปคุยกับเขาอะ กับคนข้างนอกเนี่ย มันก็เป็นสีสันไปอีกแบบนึงเนาะแต่ทีนี้ผมอยากจะบอกว่า คนดูนะครับช่วยใช้สติหน่อย อะไรก็ตามแต่ที่ผมเอามาโพสต์ตรงนี้เนี่ย ผมโพสต์ด้วยความเห็นส่วนตัว ผมไม่ได้ห้ามพวกคุณ แสดงความคิดเห็นใต้ คลิปของผม คำว่าประชาธิปไตยที่แท้จริง มันต้องแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างออกไปได้ และใช้คำพูดที่ไม่หยาบคาย เพื่อนึกถึงคนที่อายุยังไม่บรรลุนิติภาวะแล้วมาเจอคลิปวิดีโอ คุณปล่อยให้เด็กคนหนึ่ง ได้วิธีการคิดแย่ๆของคุณไป ด้วยการใช้คำพูดที่ไม่ถูกต้องในการพิมพ์พอคุณพิมพ์คำไม่ถูกต้องมา
เดี๋ยวเทให้หมากิน
เด็กจำเอาไว้
ในชามนั้น
เด็กจำเอาไว้และโตขึ้นไปเด็กเอาไปใช้งาน
เทให้หมากิน
เขาจะโทษใครก็โทษผู้ใหญ่อย่างพวกเราแหละที่ปากไม่ดี ฉะนั้นผมขอเตือนไว้แค่นี้นะครับว่าอย่าให้เด็กที่เขามานั่งดูคลิปวิดีโอเนี่ย ต้องมาใช้คำพูดหยาบคายและในตอนต่อไปพอเราจะไปบอกเด็กพูดหยาบไม่ได้พูดหยาบไม่ได้เดี๋ยวผู้ใหญ่อย่างเราอ่ะจะสอนเด็กไม่ได้นะครับ ทำตัวอย่างไม่ดีให้เด็กเห็นเนี่ย เด็กก็จะ ลอกพฤติกรรมที่ไม่ดีตามไป อ่ะ ขออนุญาตทิ้งท้ายนะครับตรงนี้
แล้วมึงไม่ไปสอนนักเรียนนะ
ขออนุญาตทิ้งท้ายตรงนี้นะครับ
นู่นน่ะ ไปสอนนักเรียนนะ
ดูที่ป่าดูที่ โอ้ยเขาคุยเก่งอ่ะไปโยกอ่ะ
ขออนุญาตทิ้งท้ายตรงนี้แล้วกันนะครับเพราะว่า
ไม่ใช่ผู้ใหญ่สอนเด็กเด็กสอนผู้ใหญ่
เดี๋ยวผมจะปิดคลิปแล้ว
ต้องไปสอนนักเรียนเนี่ยให้นักเรียนต่อย
เดี๋ยว
เรียนต่อจริง
เดี๋ยว อันนี้ผมพูดเรื่องคนเขาคอมเมนต์ในช่อง YouTube ไม่เกี่ยวกับนักเรียน
เออใช่ใช่
อันนี้มันเรื่องข้างในไม่เกี่ยวกับเรื่องข้างนอก
เออใช่ใช่
แล้วเด็กมันมาคอมเมนต์ในช่องผมก็ไม่ใช่ เพราะมันไม่รู้ว่าช่องผมอยู่ไหน
เออใช่ใช่ใช่
แต่เพชรไม่จะรู้อันนี้ไม่รู้นะเพชร
แล้วลุงนี่หาเรื่องตาแตกโดยไม่รู้เรื่องตอนเช้าอีกโอ้โหนะ
เพชรไม่รู้เรื่องอะไรเลย
โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตปิดคลิปดีกว่า เดี๋ยวเรื่องมันจะยาวเนาะ
ปิดก่อนกินข้าวก่อน
วันนี้ทำท่าจะคุยกันสนุกแหละแต่ก็มีเรื่องปนๆเข้ามาต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับ
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน ไอ้ยะ
เหมือนเดิมขอทิ้งท้ายไว้ที่เก่าเวลาเดิมสำหรับคนที่จำได้
ให้พรด้วยให้พรด้วย
คนที่จำได้และคนที่โอเค กับการทำงานของผมมาโดยตลอด อยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องก็ไม่เป็นไร แต่ฝากถึงคนที่ไม่ทำเฮียอะไรแล้ว
ไม่ทำอะไร
มาคอมเมนต์ใต้คลิปผมเป็นอะไรนะ ขอทานออนไลน์ใช่ไหม ผมว่าไม่ใช่
ไม่ดีไม่ดี
ถ้าผมเสียเวลาจะมานั่งขอทานออนไลน์ ผมก็เปิดคลิปมาด้วยการให้หมายเลขบัญชีธนาคาร แล้วก็สวัสดีครับพี่น้องต้องโอนตังมา ไม่งั้นผมไม่ทำคลิปนะ
เออ
ไม่ทำคลิปผมไม่พูดแล้วนะ ผมจะนิ่งเงียบนะ ไม่ใช่ มันไม่ได้ แต่ผมต้องมีคลิปให้คุณดูก่อน แล้วค่อยมาปิดท้ายตรงนี้คือ หมายเลขบัญชีธนาคารเดิมที่จำกันได้
บอกเลย
ธนาคารเดิม
หมายเลขบัญชีอะไร
ทหารไทยธนชาติสาขาใหญ่
ได้ส่งมาให้
ธนาคารทหารไทยธนชาติสาขาใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี
ไอ้ยา
ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี
อ่า
เลขที่บัญชี 3162628972 3162628972 บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้น
อ่า
ผมไม่มีบัญชีอื่นใดทั้งสิ้น ใครมาแจ้งว่าช่องนี้เปลี่ยนบัญชีธนาคาร ไม่ต้องเชื่อถือ ถามเขาไว้ชัดเจนว่าชื่อบัญชีตรงกับที่ผมบอกหรือเปล่า หมายถึงว่า ไม่ได้หมายถึงธนาคารนะ หมายถึงชื่อเจ้าของบัญชีตรงกับที่ผมบอกหรือเปล่า ถ้าตรงโอนไปได้เลยครับ แต่ถ้าไม่ตรงไม่ต้องโอน เพราะท้ายที่สุดแล้ว ยังไงเสีย ถ้ามีการทุจริตด้วยการเอาชื่อผมไปปลอม เพื่อเปิดบัญชีรับเงินใช่ไหมครับ แล้วผมรู้ทีหลังก็ค่อยมาว่ากันอีกที เอาเป็นว่ายาวมาพอสมควรแล้วประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาต รับประทานอาหารมื้อเช้า
ไปเรียนทางโน้นเลย
ก่อนดีที่สุด
ผมอยากจะไป
เพราะว่าตั้งแต่มีโรคประจำตัวมานี่ต้องกินข้าวให้มันตรงเวลา
เดี๋ยว
ประมาณนั้นนะครับ
ไข่เยอะมีเอา
ได้
พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้า
แค่ลูกสองลูกพอแล้ว
มีอะไรคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพนิดนึง นึกถึงเด็กที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะด้วยว่าเขายังไม่มีความคิดแยกแยะ
กี่ลูก
ไม่มี
4-5 ลูกไม่เอา
คิดวิเคราะห์แยกแยะได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดนะครับ
ให้มันใช้
ไม่หรอกไม่ต้องใส่หรอก
เราเป็นผู้ใหญ่ต้องเป็นผู้ใหญ่ที่ดีให้เด็กเขาเห็นนะครับ ยาวมาเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ